สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ AEC TV Report จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวงานมหกรรมกองทุนสุขภาพชุมชนท้องถิ่นภาคตะวันออก โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เขต 6 ระยอง จัดมหกรรมกองทุนสุขภาพชุมชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของกองทุนสุขภาพชุมชนปีงบประมาณ 2564 ภายใต้สโลแกนสุขภาพดีมีหลักประกันสาธารณสุขสร้างสรรค์อปท.สร้างเสริม ณ โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด คณะทำงานสนับสนุนและกำกับติดตาม การดำเนินงานกองทุนสุขภาพชุมชน คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด รวมจำนวนทั้งสิ้น 800 คน
หยุดกันไปหลายวันนะคะหยุดยาวนะคะเส้นสายอาจจะหย่อนกันไปบ้างค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะวัน
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดเชิญชวนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมดำเนินการดูแลระยะยาวสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและการส่งเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคใน 5 กลุ่มวัยผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ โดยการประชุมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม
นะครับ สกุลพลกุลนะครับที่เคารพ ท่านวิไลลักษณ์อินทรวงศ์
ภายในงานมีวิดีทัศน์ผลงานการขับเคลื่อนทั้ง 3 กองทุนได้แก่กองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ การดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือ LTC กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดโดยเชิญผู้ทรงคุณวุฒิให้ความมั่นใจในการบริหารกองทุนสุขภาพชุมชนหรือกปท.จากประสบการณ์ตรวจสอบจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.การดูแลระยะยาวผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง คนพิการอันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนควรได้รับตามนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง การจัดบริการกายอุปกรณ์สำหรับผู้ที่ฟื้นฟูสมรรถภาพในกลุ่มที่มีภาวะกึ่งเฉียบพลัน กลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงที่ต้องดูแลระยะยาว และความร่วมมือการดูแลและปรับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของคนพิการในชุมชน การแสดงผลงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดและหน่วยงานวิชาการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 25 บูธและมอบประกาศนียบัตรแก่กองทุนดีเด่นประจำปี 2563 การประชุมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสปสช.
หม่อมหลวงสกุลมาลากุล สมาชิกวุฒิสภา นส.วิไลลักษณ์ อรินธรรมพงศ์สมาชิกวุฒิสภา นายอัครวัฒน์อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 6 ร่วมงาน และเป็นวิทยากรบรรยายแก่ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย
ก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสมาถ่ายทอดบรรยากาศของงานนะครับ แล้วก็ จุดประสงค์นะครับของการร่วมการจัดงานมหกรรม ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกองทุนกับท้องถิ่นทั้ง 3 กองทุนนะครับ เรามีภาคีที่มาร่วมงานวันนี้ค่อนข้างมากมายและก็หลากหลายนะครับ ทั้งฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขครับศูนย์วิชาการต่างๆ ฝั่งของท้องถิ่นนะครับ ทั้ง 3 ระดับเลยตั้งแต่อบจนะครับ เทศบาลแล้วก็ระดับตำบลนะครับ และยังที่ขาด จะไม่ได้คือเรื่องของประชาชนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมชมรมต่างๆนะครับ อาสาต่างๆ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเข้ามาส่วนร่วมใน งานในครั้งนี้ครับ ผมได้กล่าวสั้นๆถึงวัตถุประสงค์นะครับของการจัดงานในครั้งนี้นะครับให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบว่า เราจะจัดงานครั้งนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ให้กองทุนต่างๆนะครับ ที่ดำเนินการอย่างเป็นรูปแบบที่ดีนะครับ มาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกองทุนที่ยังดำเนินการยังไม่เต็มรูปแบบนะครับ ซึ่ง ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย ก็มีวิทยากรนะครับ มาคอยคลายปัญหาอุปสรรคต่างๆ คอยตอบคำถามนะครับ คอยสร้างความมั่นใจให้กองทุนที่เหลืออยู่นะครับ เดินหน้าอย่างเต็มสูบครับ เพื่ออะไรครับก็เพื่อพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของท่านเองนะครับ ได้รับบริการ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสภาพอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าภาคส่วนต่างๆ ภาคกระทรวงสาธารณสุขนะครับสปสช ท้องถิ่นนะครับ หรือภาคภาคีประชาชนเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือต้องการให้สุขภาพในชุมชนดีขึ้นนะครับ นั้นก็ต้องขอกราบ ขอบคุณท่านตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปีหน้าปีต่อไปเราก็จะจัดงานให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นครับ รวมภาคีต่างๆให้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งขอบคุณครับ
และสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญท่าน ขยับขึ้นมาใกล้ๆได้นะคะ 3 2 1
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน